นี่มันไม่สั้นไปใช่ไหมเขารู้สึกว่าพี่เจตัดสั้นไป สองอาจิมะ
ไม่ที่เธอผิดหวังวางจะไปตรงไหน
แป๊บนึง เดี๋ยว Oh my god สวัสดีค่ะทุกคนฮอลลี่เลยนะคะ จริงๆ ไม่มีการมาเป็นคลิกบง clickbait หรือว่าแบบมาตัดให้ดูก็คือตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน Oh my god ฝีมือ by พี่ซากุระเจแปนค่ะ เหตุเกิดจากความเบื่อความเหงาของการอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแบบสองทุ่มนะคะ พวกเราก็มานั่งตัดหน้าม้ากันนะคะ แล้วก็คือแบบชึบ นี่คืองงมากหยิบกล้องขึ้นมาแล้วแบบสสวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ
ผมของ Holland นะคะ
ตัดไปแล้วอ่ะให้ดูหน้าม้า
หลัก
ให้ดู
อีกนิดนึงก็ดีนะ
ก็คือใครที่ดูไลฟ์ของ Holland นะคะใน Instagram นะคะ ก็จะเห็นเลยว่า Holland ตัดหน้ามานี้ในไลฟ์นะ ไม่ใช่ Holland ตัด พี่เจตัดออกไลฟ์เลยนะ ก็คือแบบอยากให้ทุกคนติดตาม ไอ จี Holland ไว้มาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยที่แบบไม่ได้บอกกล่าวเลยนะ ก็คือตั้งกล้องแล้วแบบ อ้าวโอเคตัดผมค่ะ คือเป็นงานตัดที่แบบไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลย คืออยู่ดีๆ Holland ไลฟ์อยู่ดีพี่เจก็เดินมาแล้วก็หยิบกรรไกรมาแล้วเฮ้ยตัดไหมตัดไหมแล้วก็ตัดชุบๆแบบ คืองงมากใครที่อยากไปดูตอนตัดนะคะ ก็ดูไลฟ์ย้อนหลังใน ไอ จี hollyholland.ap ได้นะคะ หรือว่าเอ้ยเดี๋ยวแปะให้ดูด้วยอ่ะพี่เจใจเย็นนะ
อืมเอานะ
ลงมาลงมาอีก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  Oh my god ทุกคนพี่เจ
ไหนมาดูสิหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
Oh my god
หันหน้ามาเร็วเร็วเร็ว อีกหน่อยอีกหน่อยมันจะได้เป็นหมา
เอิ่ม ทุกคนคะเนี่ยแหละค่ะ Holland ก็ตัดหน้ามาแล้วนะคะ
สวยงาม อลังการงานสร้าง
นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือตัดไปแล้วในไลฟ์นะคะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะยาวทิ่มตาเกินไป ก็คือมาถึงแล้วค่ะวันที่ทุกคนรอคอยว่าแบบ Holland ตัดตัดไปเถอะตัดตัดไปเถอะรำคาญแล้ว ตัดแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่รอดนี่ไง <laughs> มันขำมากเลยอ่ะ ก็คือไหนๆอ่ะ
เล่มอีกหน่อยไหม
อืมไหนๆก็คือแบบตัดไปแล้ว แล้วก็แบบเดี๋ยวมันก็ยาวใช่ไหมโอ้
หมาน่ะ ตื่นเต้นมากคนคนจะตัดอะตื่นเต้นมาก
กว่าจะเปิดอะเนาะทุกคนก็
อีกเดือนนึงเนี่ยไม่เจอใครหรอกยาวพอดีเดือนนึงมา
อืม ตัดตัดไปเถอะเนาะ
ขอน้ำหน่อยสิ
นี่น้ำกินผมนะเนี่ย
แค่ผมไงเทใส่ฝาดิไม่บ้วนแล้วเขาแปะอ่ะ
How to ตัดหน้าม้า
I don't know ขี้เกียจเดินไปหยิบน้ำ
ก็คือเราจะตัดเพิ่มกันนะคะ นี่อาจจะเป็นคลิปที่เขาเปิดคลิปไปยังอ่ะพี่โอ้
จริง
แป๊บนึงเราให้ ไอ จี โหวตไว้ไหนดูซิ ไอ จี ว่าไง
เอ้าหมาหาย
อ้าวม้าหาย แป๊บนึงมันต้อง ตึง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 เออเขย่าเอามาเฉยเลยบ้านว่าตึงตึง
เหมือนอ่างลากเอาโอเค
เอออ๋อน้ำมามาแล้วไหนดูซิว่าคนโหวตว่าไง เมื่อกี้ Holland ก็ถ่าย story ไว้ ทุกคนบอกว่า
ภูมิใจที่สุดเลยอ่ะสวยงามมากแต่ลำไยอ่ะแต่ลำไยอ่ะเขาตัดขึ้นไปอีกนิดนึงได้ปะ
ไม่ใช่ผมตัวเองไงไม่ใช่ผมตัวเองไง เออมันยาวมากเลยอะ
ตัดอีกนิดนึงเถอะ
ไม่เอา
อีกนิดนึง
ทุกคนบอกให้ตัดขึ้นไปอีก
มาหาลังมา
อุ้ยใช้ชีวิตตาม ไอ จี ป่ะเนี่ย นี่คือเหมือนเปิดซาลอนอีกอีกรอบนึงอะแต่เปลี่ยนจาก Holly Holland ซาลอนเป็นซากุระเจแปน
ซากุระเจแปนซา
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ยาวเนาะ คือฮอลแลนด์เป็นคนที่ผมยาวเร็วด้วยแหละ แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ยอมตัดสักที เพราะว่ามีเหตุ เขาเรียกอะไรอะเหตุการณ์ที่แบบว่าเคยตัดไปแล้วเราไม่ไม่ชอบอะเคยตัดไปแล้วเราแบบไม่ชอบเลยอะ
เดี๋ยวยังเด้อ
พี่เจมันไม่สั้นไปใช่ไหมเขารู้สึกว่าพี่เจตัดสั้นไป พี่เจมันสั้นไป พี่เจมันสั้นไป
ตัดไปนิดเดียวอีกนิดเดียวเองนะ
พี่เจหน้ามาเตอร์แล้วเนี่ย พี่เจ มันเป็นหน้ามาเตอร์อะทำไมถึงตัดเยอะขนาดนี้
ยูไม่ได้แกล้งจริงๆนะไอไอกะไอกะลงมาถึงนี่แล้วจริงๆนะไอไม่ได้
ทำไมตัดเยอะขนาดนี้
แกล้ง
No, I was gonna ask you because it's like here for me. It's like here and I'm like no.
No ไอท้าบกับอันนี้แล้วจริงๆอ่ะ
<laughs> พี่เจแกล้งน้อง หนูจะฟ้องแม่ หนูจะฟ้องแม่
ขอโทษก็ไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้
มันเปียกอยู่มันเปียกอยู่ไม่ใช่
เมื่อกี้ มันเปลี่ยน มันก็ มันก็จะสั้นขึ้นไง
มันไม่เปียก มันไม่เปียกแล้ว
พี่เจ
มันไม่เปียกแล้ว
มันสั้นมาต่อ มันกลายเป็นหน้ามาต่อพี่เจเมื่อกี้มันก็ไม่ได้
ถือถือถือว่าเป็นนางเอกอีแทวอนแล้วกันนะ
หนูจะถ่ายรูปใช้ชีวิตยังไง
It's okay นี่ไงกลับได้เห็นไหมหายไปแล้ว
แม่พออย่างนี้มาบอกถ่ายได้
หายแล้วหายแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมทุกคนเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นรู้สึกผิดนะแต่ก็ขำอะ
เมื่อกี้ พี่คนอะมันมันเจอ
รู้สึกผิดแต่ก็ขำอะ
ตอนแรกๆอ่ะมันไม่ได้แย่เลยนะแต่พอเป็นอย่างนี้คือแบบ
หันมามาดิ หันมาก่อน
เหมือนซาลาเปาเลยอ่ะ พี่ตัดไปเยอะมากยูนี่มันเยอะมากเลยนะเว้ยคือเดิมทีมันมันโดนตายอยู่แค่นี้เองแค่นี้เองยูตัดไปขนาดนี้ได้ไงเนี่ยเนี่ย เอาดีๆอย่ามาบอกว่าแบบไม่เป็นไรเพราะตัวเองมองแล้วยังขำเลยอย่ามาพูดว่าไม่เป็นไร Don't even say ว่าแบบ it's แบบ it's fine. Don't even say it's fine. It is never fine.
เดี๋ยวอีกสองวันมันจะดีขึ้นเพราะมันจะยาว
ไม่เป็นไรขอไปดูกระจกใหญ่ขอไปดูกระจกใหญ่
เจ๊แม่รู้สึก ขำมากจริงๆค่ะ ไม่คืออันนี้เราพูดจริงๆว่าเราไม่ต้องเราไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งฮอลแลนด์เลยคือแบบว่าเราเราอะยืนอยู่สูงกว่าไงแล้วเราพยายามวัดแล้วว่าแบบเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณดั้งฮอลแลนด์พอดีเลยเออคือแบบว่ามันตัดขึ้นมามันก็คงจะอยู่ประมาณแบบอย่างนี้ใช่ไหมที่ไหนได้มันแบบขึ้นไปถึงกลางหน้าผากเลยอะเราก็แบบตอนนั้นเราก็ตกใจมากว่าแบบทำไมมันสั้นขนาดนี้แล้วเราเราแบบ แล้วนั่นก็หน้าเป็นซาลาเปาจริงๆอะ ซาลาเปา
หนูจะฟ้องแม่
กี่
ทุกคน
อ่ะให้ตัดกลับอ่ะ
มาเปิดเป็นคู่กันเลยมานี่เลยนะ
บัง
เออเออเออโอเคโอเค
บัง
ยูไอตัดเทียนิดเทียนิด
ไปเอาน้ำมาไปเดินไปเอาน้ำมาอ๋อเอาน้ำนี่ใช่ไหม
Trust me
อืมอืม
น่าเกลียดมากทั้งกินทั้งทา น้ำน้ำยี่ห้อนี้ทั้งกินทั้งทาค่ะ ไม่ไหวแล้วพูดด้วยแบบทรงผมนี้ไม่ได้จริงโอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เออสวดมนต์ไป หลับตาไว้นะ
Please help me don't cut ฮาจิมะ
เขาก็กลัวเองเนี่ยอะไรดิ
ฮาจิมะอะไร ฮาจิมะ
อ่ะหนึ่งสอง
ฮาจิมะ เนี่ย
อ่ะ เขาตัดมาขนาดนี้แหละพี่เจ
มันอยู่ไหนแล้วอะผมมันหายแล้วอะเฮ้ยทำไมตัดหันแล้วทำไมมันไม่มีแล้วอะ
นี่ไง
เอามันก็เท่าเดิมอะ
I'm not gonna cut your back, of course not.
เอาเหรอทำไมไม่ตัดด้วยกันเลยก็ได้เป็นเพื่อนกันนี่ไง
ไม่ตัดหรอก
ตัดเลยจะเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยเขาไม่ชอบทำร้ายคนอื่น
นี่ไงตัดตรงนี้ได้แล้วเนี่ยหรอ
เราไม่แกล้งพี่หรอกนะ ไม่เหมือนพี่เจหรอก
ก็ไม่ได้แกล้งก็น้องบอกก็ตัดเลย
จำไว้นะคะว่าคำว่านิดเดียวมันไม่มีอยู่จริงนะคะถ้าตัดแล้วมันก็ควรเสร็จตั้งแต่รอบแรกนะคะถ้าเกิดว่าบอกว่าเฮ้ยเล็มขึ้นมาอีกนิดนึงคือไม่มีบนโลกนี้นะคะมันจะกลายเป็น อย่างนี้ค่ะ
น่ารักอยู่น่ารักน่ารักคอมเมนต์กำลังใจให้ Holland ด้วยนะคะผม Holland น่ารัก
นึง
มากๆ
โอเคค่ะแบบนี้รอดอยู่ค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญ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 ที่สุดในโลกนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องของ Holly Holland ด้วยนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ <laughs> ว่ามันน่ารักว่ามันสวยจริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยจริงๆนะคะเออเอาจริงๆคือไม่เป็นไรเพราะว่า Holland เป็นคนที่ผมยาวเร็วมากนะคะเดี๋ยวมันก็ยาวแบบอีกแบบอาทิตย์หน้าก็คือปกติแล้วอ่ะดีๆโอเคค่ะทุกคน
ยังไงก็ stay safe นะคะบ๊ายบาย
อย่าตัดผมเล่นนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายไม่ไหวแล้ว